ต้องหาความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินทางฉัน
หลังกล้องสนุกมาก
ฉันขอร้องฉันแต่ว่าเมื่อเธอก็มีอีกครั้ง ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยาดฝนโปรยปราย ก็ถามฉันว่าอยากลุกไหม ก็ไม่รู้สึกหา
ใช่ใช่
มองน้ำที่เขา ใช่ไหม ไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลแค่ไหนอยู่แค่นี้เอง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ วัดผาตากเสื้อนะคะมาถึงแล้วเป็นจุดที่สองที่เรามาแวะนะคะแล้วไปที่แคมป์ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ Let's go สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะ แวะผาตากเสื้อแวะคาเฟ่นะคะนี่ก็เป็นจุดที่เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนคือครัวไม้น้ำนะคะนี่ก็เพิ่งถึงเลยตอนนี้กำลังจะสถานที่นะคะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์แล้วก็เราจะเตรียมอาหารอยู่ฝั่งนู้นอันนั้นเอาไว้หน้าทำอาหารนะทุกคนแล้วก็อันนี้จะไว้กางเต็นท์สำหรับตอนเย็นแล้วก็แคมปิ้งกันนะคะ
เฮ้ยมานี่
ค่ะเดี๋ยวเปิดให้หน่อยนะ
จุดแข็งคืออะไรคะ
จุดแข็งคือเอาไม่เลือกนะคะ
จุดอ่อนเหรอคะไม่มีใครเลือกค่ะ
ไม่มีใครเลือกค่ะ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลย
โบบะอันนี้น้ำส้มค่ะ จุดแข็งคืออะไรคะจุดแข็งคืออะไรคะ
เปรี้ยวตลอด
แข็งเปรี้ยวค่ะจุดอ่อนคืออะไรคะบ่มีอย่างส้มจาง ส้มเลยไม่ต้องส้มอันนี้อะไรคะใช่คะแนะนำค่ะจุดแข็งคืออะไรคะไม่เอาจุดแข็งทุกอย่างจุดอ่อนคืออะไรคะบ้าจุดอ่อนคือใจ ไม่ใช่ค่ะชมพู่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเยอะเยอะ เจ็บไม่ค่อยเป็นค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ แข็งเลยค่ะแข็งเลยค่ะ พี่ปายทำเมนูอะไร เอาเหรอ มวยไม่ตายมวยไม่ตาย เลย
เตรียมอาหารเย็นสำหรับวันนี้นะคะเมนูวันนี้เตรียมวันนี้กินพรุ่งนี้ ใช่เมนูวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็น ย่างหมูข้าวคั่วพริกเกลือจิ้มน้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ด
ก็แหลกว่ะซอยเนี่ย
เด็ด แล้วก็มีนี่ทุกคนเป็นเนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อย่างนะทุกคนอันนี้เราคือเราหมักแล้วเราจะไปแช่ในน้ำแข็งไว้ให้เย็นก่อน
แล้วก็ทิม
แล้วก็ทิมไม่ต้องทิมจบแล้วก็อันนี้นี่เด็ดอันนี้เด็ดอันนี้จะเป็น feel แบบลวกจิ้มนะทุกคนมีสองอย่าง อันนี้จะเป็นลวกตัวนี้จะเป็นลวกจิ้ม ตัวนี้จะทำเป็นอะไรนะก้อยใช่ไหมอันนี้จะทำเป็นก้อยนะทุกคน
เชฟมาจากลอนดอนนะคะดูจากเสื้อ
อันนี้ made in London
ลอนดอนนะคะตามอยู่ตามอยู่ ตามอยู่ อุ้ย เหรอ
ไป เฮ้ยได้เลย
อ๋อนี่เราแกะ
ไม่ได้ผ่านวิชาลูกเสือไง
ใช่
เออ
เออพอ ลุงเอาแก๊สอันนั้นก็แก๊สใช่ไหม คนอย่าง
ไม่ได้
อีกอันหนึ่งล่ะ ลุงรับน้องหน่อย
ต้องแกะก่อนเลยพี่ตา
มึงดูคลิปมากไป เขียงไม่มา
ยอดเลยอร่อยไหมคะพ่อ
ไม่เป็นไรไม่ร้อนอยู่ลุงนะ
สุกมากนะ เฮ้ยไอ้ก้อยนะวางด้วยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยอร่อย พี่ชิมก้อยยัง
ยังอร่อย ที่ต้องการค่อย
ก้อยดิบนี่ก้อยดิบดีนี่
ไป
พี่ต้องบอกเหมือนกินอะไรนะโซโล่
ถูกไหม
ชอบอร่อย
อันนี้ถูกอันนี้คือถูกเหรอ
ในขอชิมหน่อยดิ
ใช่อันนู้นคั่วแล้วค่ะ
อืม
คั่วมาแล้ว
ต้องไม่เก่งเหรอ
กลับเข้าไปในเนื้อ อะไร
โอเคครับ
ใส่ทิ้งเลยดิแล้ว
นี่เขาเรียกว่า
ไปโต๊ะไปกินที่บ้านนะ โอ้ เจอราดหน้า
กินเลย กินเลย สวยเนาะ นี่ตรงไหน จุดเสี่ยวที่สุดคือตรงนี้นะคะ ไม่กลัวไม่กลัวอะไรวันนี้ตัวนี้ไม่กลัวอะไรเลย ดูคนดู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  ถึงโดยสวัสดิภาพ
ทริปด้วยกันได้
ไงคะ
เดี๋ยวครั้งหน้าพาไปเกาะกูด
โอ้โห
ขับไปเลย
ระวังมอเตอร์ไซค์เลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เราถึงอุดรประมาณ6:30ออกจากเชียงคานมาประมาณกี่โมงนะแม่
บ่าย 3
บ่าย 3ตอนนี้ถึงอุดร6:30ก็เป็นการจบทริปได้ดีนะคะ ทุกคนสนุกมาก
หิว
สภาพทุกคนคือแบบ เปิดเบียร์แล้วเปิดเบียร์แก้ดีกว่า
เปิดเบียร์เปิดเบียร์เปิดเบียร์